ช่วงนี้บอนสีที่ฟาร์มคุณแม่เป่งจะสวยมากๆค่ะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ทุกใบนะคะจะงามมากๆเลยสีก็สดนะคะ หลายๆท่านได้เขียนมาหาฟาร์มคุณแม่เป่งค่ะ บอกว่าอยากให้ทำสูตรปุ๋ยลงมาเยอะๆ จะได้ดูหลายๆแบบ ฟาร์มคุณแม่เป่งเคยลงซ้ำๆกันไปเยอะแยะมากมายเลยละค่ะ เมื่อสมัยก่อน สูตรทุกสูตรนะคะ ที่ฟาร์มคุณแม่เป่งใช้ก็คือใช้จริงที่สวนค่ะ ใช้แล้วก็งามขนาดนี้เลยนะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งจะทำปุ๋ยก็เมื่อถึงเวลาที่เราจะรดบอนสีหรือรดต้นไม้ในสวนค่ะ เพราะว่าเราจะทำปุ๊บเราก็จะใส่แล้วก็รดเลย ทุกสูตรใช้ได้หมดค่ะ ช่วงนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งอ่ะก็ต้นไม้สวยบอนสีสวยมากๆค่ะ ถ้าใครอยากจะเข้ามาเที่ยวฟาร์มคุณแม่เป่ง หรืออยากจะมาอุดหนุนกาแฟมาดื่มกาแฟแล้วก็ชมต้นไม้ชิลๆเนี่ย ฟาร์มคุณแม่เป่งก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าตั้งใจมากๆเลยที่จะทำสวนอันนี้เป็นสวนบอนสีในร้านกาแฟค่ะ ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะจะมาได้ยังไง แต่ถ้ามานะคะแค่พิมพ์คำว่าฟาร์มคุณแม่เป่งหรือว่า how to plant นะคะ จี พี เอส ก็จะพามาที่สวนเลยละค่ะ หรือเพื่อนๆก็เขียนมาสอบถามอีกทีนะคะ ว่าจะมาวันไหนพวกเราจะได้เตรียมตัวต้อนรับค่ะ ที่สวนของเราเนี่ยไม่ใช่มีแค่ เครื่องดื่มกาแฟอย่างเดียวนะ เรายังมีพิซซ่าแล้วก็ขนม อีกหลายๆอย่างค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาเที่ยวก็มาได้เลยนะคะ ที่สวนของเรานะคะจะเปิดทุกๆวันนะคะ ยกเว้นวันจันทร์ค่ะ ถ้าเกิดใครอยากมาก็แจ้งมาก่อนได้เลย ช่วงนี้ฝนตกทุกวันค่ะ บอนสีที่สวนนะคะ ก็สดชื่นมากๆเลย แถมไม่ใช่บอนสีอย่างเดียวนะ ต้นหญ้าก็สดชื่นมากๆเหมือนกันค่ะ เพื่อนๆถ้าเกิดใครอยากมาเที่ยวฟาร์มคุณแม่เป่ง เราไม่ได้มีบอนสีอย่างเดียวเนาะ ต้นไม้ฟอกอากาศเราก็มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีเพื่อนๆหลายท่านที่เข้ามาเที่ยวฟาร์มคุณแม่เป่งก็ขอแบ่งปันกันไปบ้างแล้วนะคะ ถ้าใครอยากได้บอนสีสวยๆเอาไปปลูกนะคะ ก็มาที่ฟาร์มคุณแม่เป่งได้เลยนะคะ เพราะพวกเราเนี่ยยังไม่ได้ส่งทางไปรษณีย์หรือว่าส่งทาง ขนส่งนะคะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยตอนนี้ช่วงนี้งานยุ่งมากๆเลย อยากให้ทุกคนน่ะมาเที่ยวสวนบอนสีจะได้มาเจอสิ่งสวยๆงามๆที่ฟาร์มคุณแม่เป่งด้วยค่ะ ยังไงฟาร์มคุณแม่เป่งก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่ติดตามให้กำลังใจแล้วก็กดแชร์ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์ให้ฟาร์มคุณแม่เป่งมาโดยตลอด เพราะว่าคอมเมนต์เนี่ยเป็นสิ่งที่ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะสำคัญมากๆเลยค่ะ ฟาร์มคุณแม่เป่งนะจะค่อยๆพัฒนาช่องไปเรื่อยๆ เพราะพวกเราเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในสวนแล้วก็ทำร้านกาแฟค่ะ ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาทำคลิป ที่มันจะเป็นเอฟเฟกต์อะไรมากมาย สิ่งต่างๆที่เราได้เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมเนี่ยก็คือของจริง real ๆค่ะ ไม่ได้ใส่ เอ ไอ ค่ะ ทำด้วยมือถ่ายด้วยกล้องค่ะ ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปสวยๆในวันหน้านะคะ วันนี้สวัสดี